ตอนนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ด ส้มหมูเนาะหรือว่าแหนมหมูเนาะก่อนอื่นเราจะใส่ ชูรส ช้อนโต๊ะหนึ่ง หมูกับประมาณครึ่งโลนะพี่น้องนั่งก็ประมาณสามขีด แล้วตามด้วยพริกสด พริกสด ตามด้วยกระเทียม เทียมน้อยนะพี่น้องเนี่ย เทียมเล็กตำแบบละเอียดบ่ละเอียดบ่ได้นะแบบหยาบๆนี่ แล้วก็ใส่ ตามด้วยเกลือ เกลือนี่ก็กะเอานะพี่น้องก็สิประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนี่แหล้วเนาะ นี่ ตามด้วยข้าวเนาะข้าวก็สิ ประมาณปั่น <laughs> ปั่นหนึ่งเนาะ ประมาณถ้วยแบงนะพี่น้องบ่บ่ถึงขั้นว่าถ้วยนะประมาณครึ่งถ้วยนะ นี่เอาลงใส่พร้อมกันเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ คันคันคันหรือว่าขยำนั่นแหละ ให้มันเข้ากันเลยเข้า ขยำไปเรื่อยๆเนาะ ขยำจนกว่ามันจะเข้ากันแบบ พวกนั่งพวก ข้าวแล้วก็กระเทียม ให้เครื่องปรุง
จกเข้ามา
เข้ากันเนาะเนาะ ส้มหมู นี่ ส้มหมูสูตรคนลาวเนาะ สูตรลาวแท้ๆ จะบ่มีแบบเครื่อง หมักแหนมหรือว่าเครื่องอันนั้นเนาะพี่น้องจะ เฮ็ดให้มันเปรี้ยวด้วยข้าว ข้าวเหนียวเนาะ อืม นี่พยายามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง จนกว่ามันจะเหนียวหมดแล้วแล้วก็เพื่อมันจะเข้าเนื้อ อืม โอเคเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องรอแต่ การแพ็คหรือว่าการห่อเข้าถุงเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องก็จะ มีกะทิมีข้าวเหนียวเนาะที่เอาไป แช่ไว้ในน้ำท่วมสักพักหนึ่งเนาะแล้วก็ พริก นี่ มา ขยำขยำเข้ากันเนาะพี่น้องแล้วก็มาบีบบีบเข้ากัน นี่ก็ทำการห่อ ห่อก็ประมาณนี้แล้วตักใส่ใบตอง ครับข้าวเป็นนี่พี่น้องนี่ครับข้าว แล้วก็ เรื่องขั้นตอนการห่อนะแต่ว่าห่อไก่ที่แล้วแล้วแหละ
ไม่ได้ตัวชอบนะ ไม่เอาเลยนะ
ห่อก็ห่อกินลายจ้ะ อืม
นี่ประมาณนี้แล้วพี่น้อง
แล้วแล้ว โอ้ยไปห่อนะจะมาเบิ่ง ห่อกีฬาอย่างก็ได้ ให้เสื้อพุ่นห่อนะมันจังห่องามไหมจ๊ะ เฮ็ดห่อเฮ็ดห่องามๆเลยเด้อ
อืม
เนี่ย
นี่ก็ที่ประมาณนี้แหละ
เอ๊ะจะได้เหมือนกัน
ห่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม
อันนี้จะทอดเลยนะทอดทางนอกนะ
พักคืนไว้เนาะ ประมาณสักคืนนึง หรือว่าสองคืนเพื่อมันจะส้มหรือมันจะเปรี้ยวนั่นแหละ
โอ้ยนะเราลื่นกันเนียนเลย
สุดท้ายแล้ว
พอได้พอยัง
ของผู้ห่อของผู้ห่อของค่อย อย่ามาหยาดค่อยเด้อห่อนี่นะเด้อ
สายของเมืองทอง เป็นเปลี่ยนจุดมานะครับ
โอ้ย
ฝาก
นั่นแหละ
ออกโซนได้ ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะท่านไหนที่สนใจนะฮะอยากรับกิจกรรมนะครับฝากหนึ่งร้อยรับสามร้อยนะฮะให้กดที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยครับผมผม
ฝากหนึ่งร้อยรับสามร้อยสร้างวาวก็ได้
ไลฟ์แล้วผมขออนุญาตไม่แจกแล้วนะฮะใครที่สนใจนะฮะที่อยากรับกิจกรรมนี้นะฮะฝากหนึ่งร้อยรับสามร้อยนะฮะให้กดที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยครับผม
ห่อเสร็จก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง
ไม่ดีเลยนะ
นี่เลย
ยกขาแบบ ตั้งใจตัดเลยนะ ดีไม่โดนเหยียบ
บอลของชลบุรีครับที่เยอะขึ้นมาทางกฤษฎากา เป็นต่อมาครับให้อาบูซาร่า
มันไหมจ๊ะ
เข้ามาสกัดจะไม่ค่อยดีครับเรื่องกู
นี่เนาะห่อแล้วประมาณสัก
ให้ต่อมาซิกโบเกีย
สิบสี่สิบห้าห่อนี่แหละ
เติมไปอีก
ห่อนี่นะของคอยนะ
ไม่มีใคร
เปิดจาก
คอยนะ
เปิดลึกไปหน่อยด้วยนะครับตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครเข้าถึง
แต่ที่ประมาณนี้แหละพี่น้อง